ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสภาพดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ TOYOTA โดเรมอนครับ รถบ้านแท้เจ้าของดูแลอย่างดีครับ เจ้าของทำให้เรียบร้อยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ไปขี่ซิ่งขี่เที่ยวขี่โชว์ได้เลยนะครับ คันนี้เจ้าของทำไว้ใช้นะครับ เจ้าของรักมาก เจ้าของเป็นคนเล่นรถนะครับ สวยๆ ปล่อยในราคาบ้านๆนะครับ 37,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่ใช่ปล่อยราคาคนเล่นนะครับ ราคาคนเล่นก็ต้องมี 6-7 หมื่นนะครับ นี่ปล่อยราคาบ้านๆเลย TOYOTA โดเรมอนครับ ปี 89 นะครับ คันนี้ทะเบียนกรุงเทพรถสวยสภาพดี เกียร์ AUTO ด้วย แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น สีขาวมุกครับ ทำมาสวยๆ ติดฟิล์มใหม่รอบคัน ประตูรีโมทอัตโนมัติ กระจกไฟฟ้าครับ มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยนะครับ มีชุดแผงซาวให้ด้วย DVD บวกลำโพง มีกล้องมองหน้ามองหลังด้วยนะครับ คันนี้สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่พระประแดง สมุทรปราการนะครับ ราคาเพียง 37,000 บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มนะครับ รถสภาพดีมาก สนใจสายตรงเข้าไปได้เลย ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านนายหน้าครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ชุดแผงซาวด้วยครับ คุ้มๆ ใช้แก๊ส LPG ด้วยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมัน เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบเจ้าของต่อให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้กันได้เลย สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ